มีคนขอผมว่า ให้รีวิววิงเปกาซัสหน่อยครับ ขอมาก็จัดไปครับ ขอมาก็จัดไปนะครับสำหรับวิงเปกาซัส นี่ผมขอเนี่ยมาถ่ายข้างในนะ เพราะข้างนอกฝนตกเสียงดังมาก เออ ถ้ามีเสียงก็ขออภัยด้วย วิงเปกาซัสนี่ก็เป็นของจิงกะนะครับ อย่างเท่เลย หรือคนไทยชอบเรียกว่าเปกาซิสนะครับ หรือกาซิส นี่ มีสติกเกอร์นะ แต่ผมไม่ยังไม่ติดอะเพราะว่าแบบนี้เท่กว่า เออ เจ้านี่มันปรากฏออกมาในเกมก่อนที่ตอนที่สู้กับโปรโตเนมิซิสนะครับ คือไปเร็วจิงกะเล่นกับเรียวกะนะครับ ไปเล่นเกม จำลองสู้กับเนมิซิส แล้วก็จิงกะใช้นี่แหละวิงเปกาซัส ส่วน เรียวกะใช้เอลดราโกการเดียนนะ เป็นไง ไปเล่นกันเลย โอเค ทำแบบนี้น่าจะเห็นนะ เห็นใช่ไหม ทุกคนเห็นผมใช่ไหม อารมณ์อย่าบัง อารมณ์บัง มา สนามพร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับ เห็นผมไหมเนี่ย โอเค น่าจะเห็น มา วิงเปกาซัส อืม หุ่นโคตร balance เลย เออโคตร balance สู้กับเรยิน ไม่ใช่บริสยูนิคอนไม่ใช่เร โอ้ ได้ก้น defense ด้วย อุ้ย ผมเสียวมันชนกันแล้วชิ้นส่วนกระจายมากเลย ผมเสียวมากเลยไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ย นี่ ใครชนะ ใครชนะ เฮ้ย วิงเปกาซัสชนะครับ ต่อไปสู้กับคอสมิกเปกาซัสหรือบิ๊กแบงเปกาซัส อุ้ย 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 ใจเย็น ปรับโหมดก่อน ปรับโหมดก่อน ถ้าใครไม่ปรับก้นมานะ ทุกคนจะเป็นเหมือนผมเมื่อกี้เลย ถ้าใครไม่ปรับมันก่อนใช้ ถ้าไปปรับหรือไปปรับผิดวิธีอ่ะ มันจะกลายเป็นเหมือนผมอ่ะ โอ้ย นิ้วเท้าผม <laughs> เต็มเต็มนิ้วเท้าผมเลย มา ชูด ชูด อันนี้ยูนิคอร์นขอรอบเดียวนะครับ เดี๋ยวมันทำ วิงผมพัง เฮ้ย ออกเฉย ต่อไปตัวตัวโปรดผมเลย แฟรงค์เลออน ผมขอไม่เปลี่ยนโหมดให้นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนโหมด ผมขอโทษคนที่ขอด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนโหมดไม่ได้ มันเปลี่ยนแล้วมันจะแบบว่ายังไงอะมันใส่ไม่ได้อะ ตอนนี้แฟรงค์เลออนก็หมุนรอบสนามเลย ตีตีเออ ออกไปแล้ว ชูด อุ้ยอุ้ย อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้ผมตาฝาดเหรอ เลออนหมุน เลออนหมุนรอบสนาม เอาไง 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 วิ่งไปกับซัส เลออนทั้งคู่เริ่มสายแล้วตอนนี้สายกันทั้งคู่แล้ว แล้วก็จะเป็น เป็นใครที่ชนะ เป็น เฮ้ย เลออนชนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมจัดให้ละ บ๊ายบายครับ